สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับในกลุ่มของทีมคนเล่นบ่อยนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง ลูกเพจทุกคนนะครับในเพจ A-Math Online นะครับ วันนี้นะครับครูปีขออนุญาตมาแนะนำนะครับการแข่งขันนะครับทีม A-Math Online นะครับ ซึ่งเราจะจัดการแข่งขันต่อเนื่องจากการชิงแชมป์รอบบุคคลนะครับของเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยรอบบุคคลของเดือนมีนานี่ก็เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เป็นการแข่งขันกันระหว่างน้องโฟล์กนะครับ แล้วก็น้องจิตนะครับ ซึ่ง2คนนี้ก็ต้องแข่งขันกันในระบบ 6 ใน 11 เกมนะครับ ดูว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำเดือนมีนานะครับ ซึ่งระหว่างนี้นะครับ ระหว่างที่เรากำลังรออยู่นะครับครูปีก็ได้รับสมัครนะครับรายชื่อทีมนะครับ เพื่อใช้ในการแข่งขัน A-Math ออนไลน์แบบทีมนะครับ ซึ่งนี่เป็นการแข่งขันรูปแบบใหม่ ซึ่งจะจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราอยากจะเอารูปแบบนี้ครับมาจัดในการแข่งขันในระบบของออนไลน์ดูให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเห็นการแข่งขันของกีฬามหาวิทยาลัย แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก อยากจะเอากีฬา อยากเอาแนวทางในการจัดแบบนั้นนะครับมาจัดกับพวกเราในการแข่งขันแบบออนไลน์ดูนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับเราก็ได้รายชื่อทั้ง 20 ทีมนะครับที่สมัครมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องขออภัยไปยังลูกเพจทุกๆคนด้วยนะครับ ที่เราไม่สามารถรับสมัครแบบหน้าเพจได้ เนื่องจากเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องใช้คนภายในกลุ่มนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า มีสมาชิกสมัครจากหน้าเพจแล้วก็ไม่ได้เข้ากลุ่มเนี่ยเราจะตามกันไม่ได้จะทำให้ทีมของเรามีโอกาสแพ้สูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมาชิกในเพจนะครับอยากเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ อยากได้แข่งขันในทุกทัวร์นาเมนต์ที่เราจะจัดขึ้น ซึ่งเราจัดแข่งแบบฟรีนะครับ ไม่เสียอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะครับ ได้แต่คำชื่นชมนะครับ แล้วก็ได้มิตรภาพดีๆจากพวกเราไปนะครับ เราเนี่ยตั้งใจจัดแบบนี้ทุกๆเดือนอยู่แล้วครับ เพื่อให้ทุกๆคนนั้นได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ ตอนนี้ก็สมัครมาแล้วทั้งหมด 20 ทีมนะครับ 20 ทีมนี้ก็จะเป็นคนในกลุ่มทั้งหมดนะครับ เอาละครับ ทั้ง 20 ทีมก็จะดูได้ตามรายชื่อที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ 20 ทีมที่สมัครมา โดยในแต่ละทีมนะครับจะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวนทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็แล้วแต่เราจะไปหาใครมานะครับ หรือบางคนมาเดี่ยวก็ไปจอยกับทีมที่ยังมีสมาชิกไม่ครบนะครับ เราก็ได้สมาชิกมาทั้งหมด 60 คนถูกต้องไหมครับ คราวนี้เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวครูปีจะมาอธิบายกฎกติกาในการแข่งขันในการชิงแชมป์รอบเดือนเมษาซึ่งจะเป็นการแข่งขันแบบประเภททีมนะครับ รวมๆนะครับ การแข่งขันในรอบนี้จะเป็นการแข่งขันคล้ายๆกับสมาคมจัดนะครับ ก็คือจะเป็นรอบคัดเลือกแล้วก็เอาผู้ชนะที่ลำดับดีที่สุด 2 ท่านนะครับ 2 ทีมนะครับ ไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ โดยกำหนดเกมรอบคัดเลือกเอาไว้ที่ 10 เกมนะครับ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศก็จะมีทั้งหมด 2 เกมด้วยกันนะครับ ลักษณะของการแข่งขันนะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเมื่อเรา พร้อมจะทำการแข่งขันนะครับครูปีก็จะนำทุกคนเข้าสู่ เว็บไซต์นะครับ ก็คือเว็บชาลองตัวนี้ครับ เป็นเว็บที่เอาไว้ใช้สำหรับการแข่งขัน ROV ที่เห็นบ่อยๆนะครับ แต่เราเอามาประยุกต์ใช้กับการแข่งขันใน A-Math นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ครูปีได้ลองอัดไปแล้วรอบหนึ่งปรากฏว่าภาพไม่มาครับ ครั้งนี้ก็เลยอัดอีกรอบก็เลยได้เห็นโผล่ว่ามันมีสัญลักษณ์ของผลการแข่งขันที่ได้ลองสาธิตไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะลองสาธิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับครูปีก็จะเอารายชื่อของทุกๆคนทุกๆทีมนะครับ มาใส่เอาไว้ในหมวดนี้ แล้วก็เปรียบเสมือนการลงทะเบียนนะครับ แล้วจากนั้นนี่ครับเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราครบแล้วเราก็จะ shuffle นะครับ ซึ่งตอนนี้ shuffle ไม่ได้แล้วเพราะคุณครูสั่งแบบ เริ่มทัวร์นาเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ shuffle กันนะครับ ว่าใครจะได้เจอใครเป็นการ random นะครับ เมื่อเราตัดสินใจ ยุติการ shuffle ก็คือจะได้ทีมที่จะเข้าแข่งขันในรอบแรกครับรอบคัดเลือกนะครับ มันก็จะมาโผล่ในหน้านี้ครับที่เขียนว่ารอบแบ่งกลุ่มนะครับ นี่ครับ นี่เลยแบบนี้เลยครับ มันก็จะจัดทีมมาว่าใครเจอกับใคร ใครเจอกับใครนะครับ แต่ในขบวนการที่ว่าแล้วในทีมนั้นมันมีสมาชิก 3 คนใช่ไหมครับ ใครล่ะจะต้องเจอกับใครภายในทีมคู่ต่อสู้ วิธีการของเราก็คือก่อนเริ่มแข่งขันนะครับ คือทุกคนจะได้เห็นก่อนว่าเราจะต้องเจอกับทีมไหน นะครับ แล้ว สมาชิกภายในทีมนะครับ ก็ไปวางแผนกันนะครับ อย่างเช่นมาเจอทีมโอเคดีกว่าครับมันเจอทีมโอเคนะ มีน้องเต้น้องซีมนะครับครูภูนะครับ ให้เรามาเช็คว่าเฮ้ย ทีมโอเคน่าจะวางใครมาเป็นมือหนึ่งวางใครมาเป็นมือสองวางใครมาเป็นมือสามมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องวางแบบนี้ตลอดนะครับ เราสามารถสลับกันได้นะครับ ก็ลองดูว่าเขาจะวางใคร แล้วก็เราเลือกเอาผู้เล่นที่เหมาะสมไปปะทะกับเขานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆครับ บางทีคนที่เก่งที่สุดไม่จำเป็นต้องอยู่ที่มือหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะไปเก็บแต้มแน่ๆที่มือ3ก็ได้ อาจจะวางแผนอะไรกันแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ครูปีก็จะส่งลิงก์นะครับให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับ หัวหน้าทีมก็คือคนที่สมาชิกเป็นคนที่1นะครับ ทันไหมครับ อันนี้นะ ครูจะส่งลิงก์ให้คนเหล่านี้นะครับ เป็นคนจัดทีมนะครับ ว่าอยากจะให้ใครเป็นมือหนึ่งก็จะได้ลิงก์นี้ไปนะครับ อย่างเช่นว่าตอนนี้กำลังจะแข่งขันรอบที่1เราก็เลือกรอบที่1ใช่ไหมครับ กดถัดไปนะครับ เลือกทีมของเราครับ สมมติว่าเป็นทีมที่ชื่อว่าเล่นครั้งแรก กดถัดไปครับ เล่นครั้งแรกครับเขาก็จะถามว่ามือวางลำดับ1รอบนี้จะให้ใครมี3คน สมมุติว่าหัวหน้าทีมบอกว่าเอาเพียวเป็นมือ1แล้วกันกายเป็นมือ2แล้วก็เข็มเป็นมือ3หนูว่ากดส่งได้เลยครับเมื่อหนูกดส่งนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะมาโผล่ที่ช่องนี้ของครู ซึ่งครูจะตั้งค่าให้ครูดูได้คนเดียวนะครับ ครูก็จะจัดวางครับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยใครที่ต้องเจอกับใครนะครับ ใครจะต้องเจอกับใครก็จะจัดวางแบบนี้ ช่องนี้ก็เอาไว้สำหรับกรอกผลนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยอาจจะต้องให้พวกเราช่วยกันกรอกผลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์นี้ตอนหลังนะครับ หลังจากที่ว่าทุกทีมเนี่ยส่งมือวางมาให้ครบหมดแล้วนะครับ จะไม่ส่งให้ก่อนเพราะป้องกันการเห็นว่าคู่ต่อสู้เอาใครมาเป็นมือวางอันดับที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะส่งลิงก์แบบ Editor ได้นะครับ ต่อเมื่อทุกทีมลงมือวางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ก็จะส่งลิงก์ให้เพื่อให้ทุกคนนั้นเมื่อแข่งเสร็จก็ไม่ต้องรอให้ครูเป็นคนกรอกนะพวกเรากรอกมาในนี้ได้เลยนะครับ เมื่อพวกเรากรอกเสร็จปุ๊บนะครับ ครูก็จะเอาผลตัวนั้นแหละมากรอกนะครับ อย่างเช่นว่าทีมนี้นะ นั่นดวง กับเจอกับทีมตัวมางี้ให้พี่คิดไงนะครับ ครูก็จะกดเพิ่มตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า3เซตนะครับคำว่า3เซตในที่นี้ก็เปรียบเสมือนว่าคู่มือ1คู่มือ2คู่มือ3นะครับ สมมติว่าคุณครูกรอกนะครับ ทีมแรกนะครับ คู่มือ1นะครับ เจอกันไปได้2 3 5ต่อ เท่านี้อันนี้กรอกไปมั่วๆนะครับ เราจะไม่มีการกดเลือกเรื่องของ maximum นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นแบบเปิดคูณ 9 ไม่คิดอะไรมากระวังพาทีมเสียนะครับ diff ต่างเนี่ยมีผลเยอะนะครับลองดูผลการกรอกครับ จากผลการกรอกก็จะพบว่าทีมตัวมางี้ให้พี่คิดไงนั้นเอาชนะครับ ถึงแม้ว่าทีมนี้จะแพ้ใช่ไหมครับ แต่ 2 คู่แรกตรงนี้ครับเป็นผู้ชนะก็เลยกลายมาเป็นทีมนี้เป็นผู้ชนะ ผลมันก็จะออกมาว่าอะไรครับไปดูกันครับ กดยืนยันนะนี่ครับ2ต่อ1หมายความว่าทีมตัวมางี้ให้พี่คิดไงนะครับ ชนะไปได้ด้วยคะแนน2ต่อ1นะครับ2ต่อ1คู่นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นรายละเอียดของผลการแข่งขันนะครับ สีส้มๆอันนี้ก็คือผู้ที่ชนะนะครับ โอเค คราวนี้เมื่อเรากรอกอันนี้เสร็จนะครับ เราไปลองดู standing ครับ มันก็จะโผล่ลำดับมาให้นี่ครับ เรากรอกไป 2 คู่นะเมื่อกี้ครับ มันก็จะโผล่มา ซึ่งคุณครูเนี่ยตั้งค่าในการเรียงลำดับดังนี้ครับหนึ่งเลยก็คือว่าเมื่อเราแข่งขันกันนะครับ สมมติถ้าเกิดว่าเราแข่งขันกันแล้วเราชนะ ไม่ว่าเราจะชนะกี่คู่ก็แล้วแต่ 1 คู่เนี่ยนับเป็น 1 คะแนนครับ ทีมเล่นมั่วๆเมื่อกี้ชนะไปด้วย2ต่อ1ใช่ไหมครับ เล่นไปได้ชนะไปด้วย2ต่อ1เขาก็จะได้เปรียบเสมือนว่าได้ไป2เซตก็คือได้มา2คะแนนนะครับ2เซตก็คือ2คนนะที่เอาชนะก็ได้มา2คะแนน และเราจะได้คะแนน match win นะครับ match win นี่ match win match win คืออะไรก็หมายความว่าเมื่อเราเป็นผู้ชนะนะครับ เราจะได้เพิ่มอีก 1 คะแนนทันที ได้ทั้งทีมนะครับ รวมแล้วรอบนี้ทีมนี้ก็จะได้ทั้งหมด 3 คะแนน ทันไหมครับ ก็คือชนะ 2 คู่ และเป็นผู้ชนะในทีมด้วยก็เลยได้มา 3 คะแนน และจะได้ point diff นะครับ นี่คือ point diff นะ เราเอา diff นะครับ อยู่ตรงนี้ ลักษณะการเรียงของครูก็คือดูสกอร์ก่อนนะครับ ตั้งค่าให้ดูสกอร์ก่อนแล้วมาดูที่ diff เลยนะครับ diff ในส่วนนี้ก็คือเอาคะแนนที่ทำได้ของทุกคนทั้ง 3 มือบวกกันนะครับ ลบกับที่เสียไปทั้ง 3 มือนะครับ ในกรณีอย่างนี้ก็คือเนี่ยเมื่อกี้ทำไปได้ 1,396 นะครับ แล้วก็เสียไป 1,204 นะครับ ก็จะบวกมา 192 นะครับ ประมาณนี้นะครับ และในขณะเดียวกันทีมที่แพ้นะครับ ทีมที่แพ้ ถ้าเราแพ้แบบ 0-3 อันนั้นได้ 0 คะแนน 0 point แน่นอน แต่ถ้าเราชนะได้สักคู่นี่ครับ เราจะได้คะแนนต่อเซตนะครับ ชนะ 1 คนก็คือชนะได้ 1 คู่ก็ได้มา 1 คะแนนเห็นไหมเราก็ได้สกอร์อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้ทีมแพ้เราก็ได้คะแนน เพราะฉะนั้นทำในฐานะของตัวเองให้ดีที่สุดครับ ส่วนทีมจะชนะหรือไม่ค่อยไปวัดกันที่เพื่อน ไว้ใจเพื่อนกันครับ แล้วเราก็มาลองดูผล เมื่อเรากรอกอันนี้เสร็จหมดเนี่ยนะครับ ในนี้จะมี 2 เมนูให้เลือกนะ เราสามารถกดดูจากมือถือก็ได้นะครับ ไปดูที่แมตช์เมื่อเรากรอกหมดนะครับ ในที่นี้ถ้าเกิดครูใส่คะแนนหมด มันจะขึ้นราว 2 ให้อัตโนมัติเลยครับ โดยราว 2 ก็จะเป็นการแข่งขันแบบสลับคู่ด้วยวิธีการ switch pairing นะครับ switch pairing การ switch pairing ก็หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ คนไม่รู้จักก็คือแบบเดียวกันกับที่สมาคมจัดประมาณนี้นะครับ เราก็จะแข่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนมันจบเกมนะครับ จนมันจบเกมรอบคัดเลือกของเรา เราก็จะคัดเอา 2 คนนะครับ ที่อยู่อันดับ 1 อันดับ 2 เข้าไปแข่งรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นลักษณะของการอธิบายแบบคร่าวๆด้วยความรวดเร็วนะครับ กลัวว่าถ้าเยอะไปเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังสักเท่าไหร่นะครับใครมีอะไรสงสัยสามารถสอบถามได้นะครับ คนในกลุ่มก็สอบถามได้จากในแชทนะครับ ส่วนแฟนเพจก็คนที่อยู่ในเพจก็สอบถามได้จากช่องของคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ